สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้เวลา 12:32 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราช ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงมโนราของนักเรียนนักศึกษาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชจำนวน109 คน มโนราหรือโนราเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านชั้นสูงของภาคใต้ที่นิยมเล่นสืบทอดกันมายาวนานกว่า 400 ปี โดยเมื่อปี 2564 ยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนโนราศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่สืบทอดกันมานานและนิยมอย่างแพร่หลายในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยให้เป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติเป็นอันดับที่ 3 จากนั้นเสด็จไปยังวิหารพระทรงม้าทรงวางพวงมาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระบรมธาตุนครศรีธรรมราช วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหาร มีองค์พระบรมธาตุเจดีย์ยอดทองคำประดิษฐานพระทันตธาตุเบื้องซ้ายหรือพระเขี้ยวแก้วและพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บันไดทางขึ้นลานประทักษิณขององค์พระมหาธาตุมีภาพปูนปั้นปิดทองเป็นภาพพุทธประวัติของเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบรรพชา มีท้าวจตุคามและท้าวรามเทพเป็นรูปปั้นอยู่ขนาบประตูทางขึ้นลานประทักษิณ เชื่อว่าเป็นผู้เฝ้าพิทักษ์องค์พระมหาธาตุซึ่งเป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบลังกาขนาดใหญ่ปรียอดประดับแผ่นทองคำและอัญมณีหลากชนิด มีเจดีย์รายในเขตพุทธาวาสรอบองค์พระมหาธาตุ149 องค์ ต่อจากนั้นเสด็จไปยังศรีธรรมราชพิพิธภัณฑ์สถานทอดพระเนตรวัตถุโบราณและพระพุทธรูปสำคัญ ซึ่งศรีธรรมราชพิพิธภัณฑ์สถานแห่งนี้เป็นอาคารใช้จัดแสดงวัตถุโบราณและพระพุทธรูปแบ่งออกเป็นสองหลังคือวิหารเขียนและวิหารโพลังกา สำหรับภายในวิหารเขียนจะแสดงพุทธบูชาโบราณศิลปะวัตถุที่พุทธศาสนิกชนนำมาถวายอาทิพระพุทธรูปทองคำต้นไม้เงินต้นไม้ทองและนานาเครื่องบูชา เครื่องถนิมพิมพาภรณ์และของใช้มีค่าโดยเฉพาะตู้พิเศษของสายสกุลณนคร รวมทั้งเงินตราจากนานาประเทศ ปัจจุบันยังมีการถวายอย่างต่อเนื่องโดยมีระบบรับและทำทะเบียนอย่างรัดกุม ส่วนวิหารโพลังกา ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ พระพุทธรูป โบราณศิลปวัตถุ เครื่องบูชาพระบรมธาตุ โดยเฉพาะพระพุทธรูป สกุลช่างนครศรีธรรมราช ต้นไม้เงินต้นไม้ทองขนาดใหญ่ เครื่องใช้ของเจ้าพระยานคร พระพุทธรูปสมัยทวาราวดี ศรีวิชัย สุโขทัย และอยุธยา เทวรูป และศิลาจารึกโบราณ ปัจจุบันจังหวัดนครศรีธรรมราชได้นำส่งเอกสารให้กับยูเนสโก เพื่อพิจารณาให้วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกประเภทมรดกทางวัฒนธรรม ภัฒนครศรีธรรมราช ทอดพระเนตรนิทรรศการการจัดงานแสดงผลงานภูมิปัญญาผ้าไทย และงานหัตถกรรมชุมชนภาคใต้ ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้นเป็นลำดับที่ 2 ต่อจากจังหวัดอุดรธานี เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปะหัตถกรรมภูมิปัญญาไทยของแต่ละจังหวัด และประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ ผลงานอัตลักษณ์ศิลปะหัตถกรรมภูมิปัญญาไทย ของกลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการ ผลิตภัณฑ์ชุมชน รวมทั้งเพิ่มช่องทางการตลาด จำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าไทย และงานหัตถกรรมชุมชน เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้ประชาชนมีรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยมีผู้ประกอบการจากจังหวัดกระบี่ จังหวัดชุมพร จังหวัดตรัง จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี จังหวัดพัทลุง จังหวัดภูเก็ต จังหวัดยะลา จังหวัดสงขลา และจังหวัดสตูล รวม 30 กลุ่ม จะแสดงผลงานที่น้อมนำแนวพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ไปพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยการใช้ผ้าย้อมสีจากธรรมชาติ ผลงานจากกลุ่มหัตถกรรมพื้นถิ่น และกลุ่มศิลปาชีพภาคใต้ อาทิ ศูนย์ผ้าบาติกค่ายสิรินธร จังหวัดปัตตานี ที่นำลวดลายเรขาคณิตมาผสมผสานเข้ากับดอกไม้ประจำ 14 จังหวัดภาคใต้ และสัตว์พื้นถิ่น ให้มีความร่วมสมัย สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัย ผ้าลายสิริวชิราภรณ์และกลุ่มจากกลุ่มมีดีนาทับจังหวัดสงขลา กลุ่มผู้ประกอบการคนรุ่นใหม่ ที่ประยุกต์ลวดลายจากสถาปัตยกรรมอาคารบ้านเรือน ย่านเมืองเก่าสงขลา และเครื่องลายคราม โดยใช้เทคนิคบาติก พิมพ์เทียน เขียนเทียน และขยำเทียน ซึ่งเป็นเทคนิคซ้อนเทคนิค เพื่อให้ผลงานมีความร่วมสมัยมากขึ้น ย้อมสีจากพืชพื้นถิ่น และพืชผลตามฤดูกาล อาทิ เปลือกมังคุด ด้านงานย่านลิเภาของกลุ่มสตรี สหกรณ์จักสานย่านลิเภา บ้านนาเคียน จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่พัฒนารูปแบบจากกระเป๋า สู่ผลิตภัณฑ์ร่วมสมัย โดยผสมผสานความร่วมมือกับกลุ่มมัดย้อมสีธรรมชาติ บ้านคีรีวงศ์ที่นำสีจากหนังสือเทรนด์บุ๊กมาทำให้เกิดลวดลายเพื่อเพิ่มมูลค่า สำหรับผ้าทอยกดอกแบบขิด ลายสีทองแป้น ของพัตรดา ผ้าทอมือ ตำบลนาหมื่นศรี อำเภอนายง จังหวัดตรัง ประยุกต์จากลายผ้าโบราณ ผสมผสานกับลายประจำจังหวัด คือลายแก้วชิงดวง กับลายช่อลอกอ โดยใช้เทคนิคการทอจกมาใช้กับลายภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อเพิ่มสีที่หลากหลายในผืนผ้า ด้านงานหัตถกรรม กระเป๋าลายเชือกกล้วย กลุ่มกอตานีจังหวัดสงขลานำกับกล้วยมาทำเป็นเส้นเชือก ต่อยอดภูมิปัญญาปราชญ์ชาวบ้าน เพื่อพัฒนาผลงานให้สามารถออกสู่ตลาดสากล เช่นเดียวกับผลิตภัณฑ์งานกระจูด กลุ่มกระจูดราตรีจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ใช้เทคนิคผสม การสอด มัด ปัก ถัก และสาน จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นงานร่วมสมัย เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้หลากหลาย เป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและระดับสากล นอกจากนี้ยังมีบูธของร้อยเมืองใต้ ที่นำผลไม้ อาหารและขนมต่างๆ มาจัดแสดง อาทิมะม่วงเบา ลูกหยี ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ขึ้นชื่อของแต่ละจังหวัดในภาคใต้ โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ภาคใต้ เฝ้าถวายการบ้าน ที่ได้พระราชทานคำแนะนำการพัฒนาผลิตภัณฑ์มีความโดดเด่นสวยงามและทันสมัย เมื่อครั้งเสด็จไปทอดพระเนตรนิทรรศการที่จังหวัดปัตตานีเมื่อปี 2567 เช่น การออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทย แผนกเครื่องปั้นดินเผา โปรดให้เพิ่มลวดลายผลไม้ ชุดสำหรับใส่ข้าวแช่ แผนกลิเภา กระเป๋ารูปทรงมังคุด ตะกร้าใส่ของ ที่โปรดให้เพิ่มสัตว์ต่างๆ และแผนกกระจูด โปรดให้ทำกระเป๋าหลากหลายชนิด และเพิ่มลายปัก ผลไม้รสเปรี้ยวหรือตัวอักษร และเปลี่ยนสีหูจับ รวมทั้งทดลองนำงานถักมาตกแต่งกระเป๋า ทั้งนี้โปรดให้ที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทย ผู้เชี่ยวชาญการย้อมสีธรรมชาติ นักวิชาการ และนักออกแบบชั้นนำของประเทศ ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์แก่ช่างทอผ้า ช่างตักสานและผู้ประกอบการ เพื่อต่อยอดผลิตภัณฑ์ผ้าและงานหัตถกรรมตามเทรนด์แฟชั่นร่วมสมัย การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาด และการสร้างแบรนด์ให้กับผลิตภัณฑ์ผ้าและงานหัตถกรรมสู่ตลาดสากล ในการนี้พระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ประเภทผ้าบาติกแก่ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยและผู้ชนะเลิศจากการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์และงานหัตถกรรมระดับประเทศประจำปี 2567 ซึ่งทรงออกแบบผ้าลายพระราชทานนี้เนื่องในโอกาสที่ทรงได้รับการถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปะการออกแบบพัตราภรณ์ประจำปีการศึกษา 2566 จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายที่ปรากฏในศิลปกรรมไทยและผืนผ้าโบราณในบทบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนวิถีชีวิตวัฒนธรรมและธรรมชาติของประเทศไทย ทรงนำมาออกแบบต่อยอดให้โครงสร้างลวดลายมีความร่วมสมัยเป็นสากล หากยังคงสื่อถึงเอกลักษณ์อันงดงามของชาติ โดยประเภทผ้าบาติกลายที่ 1 ประกอบด้วยลายดอกพุตานลายหัวใจดอกพุตานลายมยุรสิริลายม้าและลายขอเจ้าฟ้า 2568 ส่วนลายที่ 2 ประกอบด้วยลายดอกพุตานลายหัวใจดอกพุตานลายช่อดอกพุตานลายมยุรสิริลายม้าและลายขอเจ้าฟ้า 2568 ซึ่งลายพระราชทานลายที่ 2 นี้เพิ่มลายช่อดอกพุตานเป็นช่อลายที่ประกอบขึ้นด้วยดอกพุตาน 5 ดอกเรียงไล่ขนาดจากใหญ่ไปจนถึงยอดดอกในรูปทรงหยดน้ำส่งพุ่ม ซึ่งเป็นรูปทรงลายโบราณที่ปรากฏอยู่ในอารยธรรมต่างๆ เทศกาลเฉลิมพระเกียรติจากหน่วยงานต่างๆที่จะแสดงเกี่ยวกับผ้ายกอาทิกลุ่มศิลปาชีพทอผ้ายกไหมเมืองนครและกลุ่มสมาชิกศิลปาชีพปักผ้าแบบโบราณซึ่งเป็นกลุ่มที่ดำเนินงานสนองพระราชสาวนีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการจัดทำเครื่องแต่งกายเพื่อใช้ในการแสดงโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง การแสดงผ้าลายไทยอัตลักษณ์ผ้าภาคใต้ผ้ายกนาหมื่นศรีจังหวัดตรังและผ้ายกภูมิเรียงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติชุมพรนำเสนอกระบวนการผลิตผ้าไหมที่ได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยตรานกยูงพระราชทานสีทอง วิทยาลัยศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราชจะแสดงงานช่างสลักและช่างปั้นซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้เครื่องถมและช่างสิบหมู่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชตลอดจนมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนำเสนอการทอผ้ายกลายราชวัตรโคมซึ่งเป็นที่นิยมแพร่หลายและเป็นทักษะความชำนาญของช่างทอในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก่อนเสด็จกลับทอดพระเนตรการแสดงหนังตะลุง คณะหนังวาทีทรัพย์สิน โดยนายวาทีทรัพย์สิน ทายาทผู้สืบสานและถ่ายทอดภูมิปัญญาการแสดงหนังตะลุง ของนายสุชาติทรัพย์สินศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงพื้นบ้านปี 2549 ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากการประชันหนังตะลุง ในงานประเพณีบุญศาสตร์เดือน 10 ติดต่อกัน 3 ปีซ้อน ทั้งนี้หนังตะลุงเป็นมรดกทางวัฒนธรรม อันเป็นเอกลักษณ์ทางด้านศิลปะการแสดงของภาคใต้ ที่อนุรักษ์สืบสานต่อกันมายาวนานนับร้อยปี